สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินขนมเส้นน้ำยาปลานิลนะจ๊ะเนาะมีลูกชิ้นแต่ว่าตีนไก่บ่มีนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ ผักก็มีบัก ผักอีตูแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะจ๊ะนี่ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแน่เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดเองเด้อจ้าน้ำยาปลานิล โอ้ยไหนลองซดสิ มีบักทั่วแล้วก็กะหล่ำเนาะจ้ะจินหั่นแล้วก็ใส่ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แซ่บมากเลยพี่น้อง ถั่วกะหล่ำ ใส่กระซ้ายน้ำ มาแซ่บๆกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ๋ย ทั้งกะหล่ำซอยทั้ง บักทั่ว แซ่บนัวแซ่บนัวทำเองเข้มข้นมากผักอีตู แซ่บคักเลยมื้อนี้พี่น้องมาเด้อจ้ะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นี่แหละน้ำหยดย้อยหยาดเยิ้มเนี่ย ผักอีตู่ ต้องซดน้ำยานำ ข้นๆเลยพี่น้องเนื้อปลาเน้นๆเลย ถั่วกะหล่ำซอยค่ะพี่น้อง เนื้อปลาเลย มาแล้วจ้ามากินขนมเส้นน้ำยากะทินำกัน น้ำยากับกะทิ ปลานิล เนี่ยเนื้อปลา กินมักน้ำยาแบบหลายๆอ่ะมันแซ่บมากเลยพี่น้อง